ส่วนมากส่วนคนที่เป็นอะไรบ้างครับ
นี่เป็นกากถั่วเหลือง
เกลือแร่ด้วยไหม
กากถั่วเหลือง
พวกพวกพวกนี้เขาซื้อซื้อกันกระสอบเท่าไหร่
ที่พูด
อันนี้สี่สิบบาทใช่ไหม
ตัวตัวเกลือแร่ล่ะครับ
แรงแรงแรงมันก็ราคาสูงหน่อยกระสอบนี้ก็หกสิบหกพัน รวมเนี่ยพันกว่า
ตัวพัน
ที่แนะนำหน่อยขนาดกี่กิโลอะไรยังไง
ครับผมตัวนี้ก็หนึ่งร้อยกิโลนะครับผม
อืม
มอเตอร์สามแรง
ผสมอะไรอาหารอะไร
ผสมก็คุณลูกค้ามี นี่ เรียกข้าวโพดฝักเออข้าวโพดหมักนะครับผม
ต้นข้าวโพดต้นข้าวโพดสับหมักธรรมดา
หมักยีสต์ไหมครับ สับหมักธรรมดาเนาะแล้วก็มีเกลือแร่
แม่
เกลือแร่แล้วก็
กากถั่วเหลือง
กากถั่วเหลือง
เป็นอาหารอะไรคะ
เป็นอาหารแพะครับผม
อืม
เป็นอาหารแพะ
ฟาร์มแพะอยู่ที่ไหนคะ
ตรงนี้บ้านอะไรพี่
หนองสมงครับ
หนองสมง
ครับอำเภอเมือง
ตำบล
ตำบลหนองบัวสารา
ตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมือง
ชื่อฟาร์มแพะอะไรคะ
โคราชนะครับผม
อ่าคอกแพะหนุ่มโคราช
คอกแพะหนุ่มโคราชนะครับ ท่านใดสนใจก็มาหาความรู้ที่นี่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับนี่ก็มีลูกแพะจำหน่ายด้วยไหมครับ
ครับครับอืม
สนใจแพะ สนใจเครื่อง
สนใจแพะ
สนใจเครื่องไหม
อ่าสนใจสนใจแพะอ่าสนใจแพะสนใจ
<laughs> สนใจเครื่องติดต่อได้ที่ไหน
ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มาสอบถามที่นี่ได้นะครับผม
อ๋อมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำหน่ายด้วย
มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำหน่ายแล้วก็ลูกนะพี่เนาะ
ครับ
ลูกเล็กลูกใหญ่ สนใจก็ติดต่อที่นี่ได้เลยนะครับ อยู่ตำแหน่งก็ ก็ไม่ไกลจากถนนใหญ่มากเนาะที่ประมาณกิโล
อ่าถ้ามาจากถนนใหญ่ประมาณสักกิโลครึ่งสองกิโล
กิโลครึ่งเองแต่ว่าเมื่อกี้ผมผมผิดทางนิดนึง
กิโล
แล้วถ้าสนใจเครื่องผสมล่ะคะติดต่อได้ที่ไหน
เอาสนใจเครื่องผสมก็ติดต่อที่โรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับ
ฝาปิดเปิดได้ไหมคะนี่
ปิดปิดเปิดได้ครับ การการวัสดุลงไป
อ๋อ
ผสมผสมก็ประมาณสักสิบนาทีก็น่าจะเข้ากันแล้วแหละครับ ผมว่าเข้าแล้วเลย เอา
นี่เรา
เปิด
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เก็บไว้ก่อนไหม ใส่ใส่ทางมัน ในกลุ่ม
ช่างสำราญเหมือนเป็นคนชาวฟาร์มเลย
ครับผม ชาวสวนครับผมเกษตรกร
เออถนัดมากเลย
เป็นทั้งเกษตรกรทั้งเป็นช่างด้วย
คล่องแคล่ว รู้สึกคล่องมากเลยเป็นชาวฟาร์มเหรอคะ
ครับผม เป็นเกษตรกรนะครับผม เป็นชาวนา หลายอย่าง ทำหลายอย่างครับผม ยกเว้นทำแม่ไม้ครับทำไม่เป็น ครับผมไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อ่าตอนนี้ก็ผสมนะมาได้ประมาณสักหกเจ็ดนาทีนะครับแต่ว่าส่วนผสมน่าจะเข้าที่แล้วแหละ
มือออก มือออก
อ้าวนี่ออกหมดเลย เราต้องเปิดข้างล่างมาด้วย
เปิดข้างล่างขึ้นเลย ลงมาคืนเนี่ย
มีสองช่องทางออกนะคะ
มีสองสองครับ ใครก็ขึ้น
ช่องทางด้านล่างไว้ล้างทำความสะอาดได้ตัวถังเป็นตัวถังสแตนเลสแท้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ไม่ขึ้นสนิม
ครับ
ทุกขนาดรับประกันสินค้าให้หนึ่งปีนะคะ เสียงเงียบนะคะ ขนาดหนึ่งร้อยกิโล
เงียบกิ๊บเลย
เสียงเงียบ ใช้งานง่ายสะดวกประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนนะคะสนใจติดต่อได้ที่ช่างสำราญสุรินทร์
ครับผมศูนย์แปดสี่สี่เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์สองแปดนะครับ